ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะโบนะคะ ธนวรรณ ไรดันค่ะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมารู้จัก Foodpaying นะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของสารสกัดสมุนไพรนะคะ ส่งออกค่ะ แล้วก็เป็นบริษัท trading ค่ะ อ๋อต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่สุธีนะคะ พี่สุธีซึ่งเป็นคนแนะนำมาค่ะตอนแรกเองก็ พี่เขาแนะนำมานี้ก็เพื่อ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ โหลดไว้เพื่อเอาไว้ใช้ เพราะว่าตัวเองก็ใช้ service ของบริการ Food Delivery อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเจออะไรที่มันสุดยอดขนาดนี้นะคะ ครั้งแรกที่เห็นก็เพื่อความสบายนะคะ โดยโดยตอนนั้น รู้จักครั้งแรกก็ว่าโหลดไว้สมัครเป็นสมาชิกไว้ เก้าสิบเก้า บาท เพื่อต้องการได้ส่วนลดนะคะ แล้วเพื่อสะดวกในการ สั่งอาหาร เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ อ๋อค่ะ ตอนแรกก็แค่จะสมัครไว้เพื่อ ใช้บริการเองนะคะ พอได้ศึกษาจริงๆแล้ว บอกได้เลยว่า เอ๊ะ มาถามกับตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ โครงการลงทุนแค่นี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เราสามารถไปเป็น partner เป็นหุ้นส่วนในร้านอาหาร ซึ่งแค่ไปแนะนำเฉยๆให้เขาเข้ามาร่วมโครงการเนี่ยนะคะ เราก็สามารถเป็นได้ไม่จำกัดนะคะ อันนี้แหละค่ะ สิ่งสิ่งที่ว่าเฮ้ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายๆสำหรับเราเองนะคะ เรารู้จักร้านอาหารเยอะไงคะ ปกติแล้วนะคะ ร้านอาหารที่รู้ๆหลายแอปนะ เพราะโบใช้บริการพวกนี้อยู่ ก็จะรู้ว่าร้านอาหารเนี่ยเขาเสียค่า จี พี ค่อนข้างจะสูงนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ up พอบอบอกว่าอันนี้แอปคนไทยใช่ไหมคะ เสียภาษี เอ้ย เสียแค่ จี พี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็บอกว่าเออ มันก็น่าจะดีนะคะ คนไทยช่วยคนไทย เวลาโบไปร้านค้านะคะ เป็นร้านอาหารก็จะบอกว่าพี่คะ เนี่ยแอปเปิดใหม่ จี พี ของเรานะคะ ร้านค้าสมัครฟรี จี พี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่สนใจไหมคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ร้านค้าเขาก็ happy ค่ะ ยินดีแล้วก็เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ที่เราจะเป็นหุ้นส่วนในของการทำธุรกิจตัวนี้นะคะ ก็เลยลุยทำเต็มที่เลยค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาจริงๆนะคะ เห็น Foodpaying ที่ไหนหรือใครไปชวนนะคะ ให้เปิดโอกาสของตัวเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่า มันสุดยอดจริงๆกับการที่ไม่ต้อง ทำลงทุนเยอะในการตัวนี้เราก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะ จะดีไหมคะ ถ้าคุณจะลงทุนได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนในร้านอาหารได้ทั่วประเทศด้วย เป็นเจ้าของวินได้ด้วยค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปศึกษาแล้วก็ หาความรู้แนะนำกับเพื่อนที่แนะนำนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Foodpaying แค่กดสมัคร Make a good day เรามีทางเลือกใหม่แบบไม่จำเจ